เอาอะไรมาไม่คุ้มล่ะครับพี่กับเจ้า Honda คันนี้ครับ นี่คือรถครอบครัวครับพี่ผ่อนโคตรสบายเลยงวดไม่ถึงหมื่นครับ ได้ตัวท็อปอีกด้วยครับ สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่เหมือนที่บอกครับวันนี้จะพามาดูรีวิวรถคันนี้ครับ นี่คือรถครอบครัวแบรนด์หลักยอดนิยมของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับพี่ ไปที่อื่นครับ อาจจะได้แค่แบบรถไซส์เล็กธรรมดาครับพี่แต่มาหาผมวันนี้ครับ ซื้อในรถราคาอีโคคาร์ครับ และแถมได้รถ7ที่นั่งไปดูสวยๆแบบนี้ด้วย มาดูกันครับว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับ เริ่มจากนี่เลยครับ สีสันโดดเด่น เป็นสง่าของรถคันนี้ครับพี่ ออกแบบมาสวยมากนะ ลงตัวสุดๆครับ ในสไตล์ของรถที่เป็นสีเทานั่นเองครับ กระจังหน้าตัวนี้ครับพี่เป็นสีเงินโครเมียมครับ สภาพสวยกริบเลย นี่ครับรายละเอียดต่างๆครับพี่มีให้มาครบจบหมดแล้วครับสำหรับรถคันนี้นะ มีกรอบไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยไฟหน้าตัวนี้จะเป็น BI Beam ตัวใหม่ล่าสุดครับ มี Daytime Running Light ด้วยก็คือเอาง่ายๆพี่ รถคันนี้จบครบทุกองค์ประกอบเลย สเกิร์ตแต่งชุดด้านข้างนี่โอ้โห เก็บรายละเอียดมาให้หมดแล้วครับดูครับ สวยไหมจ๊ะพี่ ตัวนี้มีทั้งคิ้วครับเห็นไหมคิ้วล้อครับพี่หน้าและหลังครับมีชุดสเกิร์ตด้านหน้าครับ ด้านข้างมาให้ครบจบเลย สำหรับตัวล้อครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Limited Edition เป็นสี two-tone พิเศษครับพี่ตัดกับสีเงินโครเมียมและสีเทาด้วย มาด้วยยางขอบ 16 นั่นเองครับ นี่เลยพี่ดูความสวยครับโอ้โหต้องบอกว่าจบจริง ๆ ครับ ซุ้มล้อต่างๆ ครับพี่รายละเอียดมีมาให้ครบจบหมดแล้วครับ และเหมือนที่บอกครับนี่ ยางใหม่ด้วยแม็กใหม่ด้วย สภาพสวยกริบเลย แล้วมาดูสภาพด้านในกันหน่อยครับพี่นี่นะ ก่อนจะเข้าด้านในครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวครับพี่ที่เป็นไฟ LED ฝังอยู่ด้านในนั่นเองครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ มาดูหน่อย สภาพด้านในครับพี่ก็เหมือนที่บอกครับ ความคงทนสภาพสวยกริบตั้งแต่ออกรถจากป้ายแดงมาเลยครับพี่ต้องยกให้เลย นี่ครับเบาะด้านข้างครับ ตัวนี้ ตัวที่พักแขนด้านข้างนะ จะเป็นหนังนิ่มครับพี่สีแดง ตัวนี้เป็นสีแดงครับ ตรงอื่นจะเป็นพลาสติก PU ทั้งหมดเลย และด้านหน้าครับพี่ชุดลำโพงจะมีทั้งหมด 4 ตัว tweeter 2 แล้วก็ลำโพงเสียงกลาง 2 นั่นเองครับ ให้ดูสีครับนี่ ทุกมุมครับ ทุกจุดของรถครับพี่ต้องบอกก่อนนะเนียนละเอียดยิบครับ ไม่มีการเก็บงาน ไม่มีการถอดทำสีใดๆทั้งสิ้นครับ นี่ไล่ดูไปให้หมดเลยพี่ทั้งแผ่นเพจทุกอย่างสภาพเดิมหมดเลย นี่ครับเดี๋ยวเปิดเข้ามาหน่อยนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คครับอยู่หมดเลยเปลือกผิวส้มทุกอย่างอยู่หมดครับรายละเอียดของรถคันนี้ครบทุกองค์ประกอบ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้แน่นอนครับ คอนโซลด้านหน้าครับที่จะเรียงยาวไปครับ สีเงาวับแบบนี้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้แบบในโทนแบบสบายตาหน่อยครับพี่นั่งง่าย ๆ ครับ ตัวนี้ เป็นลายที่มาจากศูนย์โดยตรงครับตัวนี้นะไม่ได้มีการดัดแปลงนะพี่นะเห็นไหมแค่เฉพาะช่องครับตัวนี้ก็เป็น1ลายละ2 3เนี่ยครับเขาออกแบบมาได้ลงตัวดีมากจริงๆส่วนตัวนี้ครับพี่เหมือนที่บอกครับนี่คือรถครอบครัว7ที่นั่งนั่นเองครับแบรนด์ Honda เรานั่นเอง ตัวเบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังครับเป็นสีดำตัดกับสีแดง Y แบบนี้แล้วก็เย็บตะเข็บด้วยสีแดงครับ ให้ความเป็นสปอร์ตเพิ่มเข้าไปนิดนึง สำหรับรุ่นนี้ครับจะมีความพิเศษคือจะมีคานอยู่ด้านบน จะมีคานบนอยู่ตรงนี้นะครับที่มาจากศูนย์โดยตรงนะ เปิดเข้ามาดูด้านหลังครับตรงนี้รายละเอียดอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะครับพี่นี่เห็นไหมพวกปุ่มล็อกเด็กต่างๆมีให้มาครบหมดทุกอย่างครับด้านหลังก็ไม่น้อยหน้ากันครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังเหมือนกัน ตรงนี้ครับด้านหลังครับก็จะมีที่เก็บของช่องเก็บของด้านนี้ครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดทุกมิติรถเป็นเบาะหนังทั้งหมด5ประตูนั่นเองครับด้านบนครับจะเป็นตัวระบบรางแอร์รุ่นใหม่ครับพี่ก็จะมีตัวนี้ คือเอาง่ายๆพี่ไม่ต้องแย่งกันแล้วด้านหลังก็เย็นสบายครับมีไฟตอนที่2ด้วยมีมาครบจบทุกอย่างเลยสำหรับรถตัวนี้ ด้านหลังของรถตัวนี้ครับพี่เหมือนดีไซน์5ประตูนั่นเองครับเขาก็จะมีให้ครบองค์ประกอบทุกอย่างเลย1ก้านปัดน้ำฝน ตัวนี้ก็จะมีครีบฉลามด้วยแต่รถรุ่นนี้แปลกไม่มีไฟดวงที่3ครับแต่ว่าตัวนี้มีไฟทับทิมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะที่มาจากศูนย์กล้องเองก็มาจากศูนย์ด้วยโดยตรงเหมือนกัน มาดูสภาพภายในกันหน่อยครับ นี่เห็นไหมพี่มีให้มาครบหมดละกล้องครับนี่สภาพด้านในครับพับของได้นะต้องบอกก่อนว่าพับได้หมดแบบนี้เลยและสามารถถ้าไม่ได้ใช้จริงๆถอดออกได้ด้วยนะพี่นะใช้เป็นรถ5ประตูก็ได้เก็บของได้เยอะครับ โอ้โหสวยจริงครับนี่เม็ดอาร์คทุกจุดครับทุกตำแหน่งอยู่สภาพเดิมหมดเลยพี่ไม่มีการเก็บงานครับรถไม่เคยทำสีโอ้โห รับประกันให้อะรับประกันศูนย์ให้เพิ่มอีกด้วยก็ได้พี่สำหรับวันนี้นะเอาไปเลย2ปีเต็มๆครับ ตัวนี้ครับพี่ทั้งหมดครับนี่เห็นไหมด้านหลังครับฝั่งทางนี้ผมจะพามาดูครับก็คือรถเนี่ยสภาพเดิมเลยสปริงเดิมทุกอย่างครับท่อก็ท่อเดิมทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับพี่ไม่มีการดัดแปลงนะ ก็คือเอาง่ายๆคันนี้เป็นรถบ้านแท้ 100% นั่นเองครับส่วนตัวนี้ก่อนจะเปิดเข้าไปเห็นไหมครับตัวนี้ฝั่งนี้จะมี keyless ครับพี่มีกุญแจอยู่ในมือเพียงแค่พี่กดตัวนี้รถก็จะสามารถเปิดได้ตามปกติเลย มาดูกันครับพี่สำหรับประตูด้านข้างนะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุม ระบบแอร์รีโมททั้งหมดนะ ตัวนี้ครับจะเป็นระบบที่สามารถควบคุมกระจกได้ด้วยนี่ทั้งหมดเลย เปิดพับเนี่ยพี่ล็อกได้ตั้งได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดครับ และส่วนด้านในครับพี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น keyless ด้วย เป็น push start ด้วยครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power ครับ และมี multifunction เข้าไปให้ด้วยเห็นไหมจ๊ะ นี่ฮะ สวยไหมพี่ มี multifunction ให้ครบแน่น ๆ แบบนี้เลย และส่วนหน้าจอครับ เหมือนที่ว่าพี่นี่คือตัว SV นะ ความสวยเขาก็จะแตกต่างกับตัวปกติ ค่อนข้างเยอะมากพอสมควร เนี่ยครับ ด้วยถ้าเปิดตัวไฟขึ้นมาเนี่ยทั้งจะมีทั้งสีฟ้าด้วย เป็นสีสีเลยครับพี่ไม่ได้เหมือนตัวปกติทั่วไป และก็ตัวนี้จะมีระบบจอมาให้ด้วยเห็นไหมนี่ครับ มีจอมาให้จากของเขาเองโดยตรงครับ ระบบแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นดิจิตอลขึ้นมา จะไม่เหมือนตัวพวกแบบเป็นอนาล็อกปกติ รายละเอียดทั้งหมดครับพี่ตัวนี้ก็สามารถนี่เลย เอาพัดลมขึ้นความเย็นครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นช่องไฟผ่าหมากนั่นเองครับ แต่ดูดีๆเขามีความคล้ายคลึงกับ Honda Jazz ค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วตัวถ้วยตัวนี้ตัวถ้วยตัวเกียร์ก็จะคล้ายๆกับ Honda Jazz ด้วยนิดนึง แต่ว่าโดยรวมครับพี่ผมมองว่ารถน่าใช้มากเพราะพี่ดูครับเห็นไหม สภาพข้างในครับนี่ตัวท็อปเขาก็ให้รายละเอียดมา ตัวกระจกมีมาให้มาหมดละ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟสี warm กระจกด้านหลังก็จะมองเห็นด้านหลังเนี่ยทั้งหมดพี่เห็นไหม กว้างชัดเจนนี่คือตัวที่ได้เปรียบที่สุดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันพี่ในตระกูลของ รถเก๋งรถ5ที่นั่งหรือพวกรถตระกูลพวกรถครอบครัวนั่นเองครับเขาจะได้เปรียบในส่วนของตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลย โอเคครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับพี่เหมือนที่บอกครับ นี่คือรถที่สุดคุ้มที่สุดในเวลานี้เลย มาถึงเวลาโปรโมชั่นของเราแล้วครับ คันนี้นะพี่นะ หน้าป้ายครับ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาท วันนี้ไม่ขายครับ เพียงพี่นำแบงค์10มาเป็นส่วนลดได้อีก 100,000 บาทจากราคาหน้าป้าย คันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 519,000 บาทครับ รถป้ายแดงจากเจ้าของคนแรกเลย ใครที่ชื่นชอบครับพี่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ครับ 519,000 บาท งวดผ่อนเพียงแค่หลักพันตลอดสัญญาครับ จัดเข้ามาเลย add เข้ามาที่ 444A ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลย เต๋าสามเหลี่ยมออโต้และแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ด้วยครับ สวัสดีครับ